อัดซีให้หงายเงิบ
แมนอัดให้เงิบเลยสี่ คั่นให้ตาย บีบให้คั่นลั่นให้ตาย
สี่
อย่าแมน4 41 47บีบให้มันตาย ล่องคือ61 67มัดเลยครับ
9พักผ่อน
9พักผ่อนไผวาซีบอมานะครับซีมาล้านเปอร์เซ็นต์ วันนี้ยินดีต้อนรับ
ถึง
FC ทุกๆท่านทุกๆช่องเนาะ
ครับผม
ที่กำลังติดตามดูปู่เทพ
ครับ
นะครับ อยู่ในขณะนี้เด้อ ที่นี่ทิพย์สถานปู่เทพบ้านธรรมเมตตาธรรมครับ บ้านเลขที่ 28 หมู่ 15 บ้านกะทิ ตำบลปราศาสตร์อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษครับ
ถึงว่าบ้านกะทิน้ำไหนอาจารย์เฮ็ดแต่กะทิคือพูดให้ผมกิน
ครับ วันนี้ได้กินแน่นอนครับ
วันนี้ได้กินอีก
เพียบครับ
โอ้โห ทั้งได้กินทั้งได้แนวทาง
ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทิพย์สถานปู่เทพด้วยความยินดียิ่งครับ
ครับผม
ค่ะ
สำหรับ
แนวทางวันที่1 มีนาคม
เนี่ยเอาสองตัวเนาะ
67 เอาสองตัวครับผม
หรือเอาสองตัวเนาะ
สองตัวก่อน
เอาสองตัวก่อนรอพี่ใหญ่เราก่อนเนาะ
สองตัว
ปูว่าเอาสองตัวไปก่อน ไปกินให้อิ่มท้องก่อนค่อยมาเอาสามตัวบ่ค่ะ
ครับซื้ออะไรก็ได้ให้มีสี่
สี่ยังไม่หนีเหรอครับ
เมื่อนี้ขายใต้กับวันนี้
กะให้ใต้ครับผม
สี่มาล้านเปอร์เซ็นต์เลย
สี่มาล้านเปอร์เซ็นต์
ครับใครว่าสีไม่มานี่มาพนันกับปู่เทพเลย
แล้วเก้าล่ะครับอัดโบเก้าล่ะ
ฮะเก้าไม่มี
เก้ามันพักผ่อนแล้วบ่
ก็ไม่มีก็พักผ่อน
เก้าพักผ่อนนอนแล้ว
ฮะ
เก้าพักผ่อนนอนแล้วถ้าจะมาหกมาแทน
อ้าว
ครับ
ในเขาว่าเก้ามาทั้งปี
ไม่มาเพราะเก้าพักผ่อนแล้วหกมาแทนหกกับเก้าตัวเดียวกันมันแบ่งครึ่งแล้ว
ครับ
ปีมหามงคลใช่ไหมผมคิดว่าเก้าจะไม่มานะเมื่อกี้นี่มันยังมาอีก95ใช่ไหม
ครับ
แปลกไหมแปลกมากหกมาไหมเมื่อกี้หกหลบ คราวนี้ถ้าเก้าหลบหกขึ้นมาแทนทันที มันต้อง หลบกันคนละฝ่าย เพราะปีมหามงคล9กับ6มาเอกเลย นะครับ สำหรับวันนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4ครับ พิเศษไหมจะพิเศษไหม
สี่อะไรครับปู
พิเศษคือ41
41
41
ครับ
สี่
พิเศษคือ41
41
หนึ่งไม่ต้อง14
ไม่ต้องกลับ
อย่างเดียว
41ครับถ้ากลับเขาสัวมันหลาย ถ้ามันใจในตู้ประเทศบ่เคยเห็นมันกลับจักเถื่อ นะครับ ไม่เคยเห็นมันกลับสักทีไม่รู้ว่างวดนี้จะกลับไหมแล้วแต่พี่น้อง FC ถ้าเชื่อปู่เทพก็ไม่ต้องกลับถ้าเชื่อตัวเองก็กลับกินเขามันต้องมีกลับคือว่าล่ะเนาะ
ถูกต้องครับ
พิเศษเลยคือ41
41
41
ครับกั้นไว้คือ47 โต้ใดโต้หนึ่งเลยครับมาแท้แน่นอน
41
ล่าง
ล่างอย่างเดียว
ล่าง
ล่าง
ข้างล่างเลย
ล่างอย่างเดียว
ครับ41 47
41 47
แล้วก็61นำ
เอ้า
67นำ
โอ้
61 67
ตัวเดียวกัน6บ่เป็น9 6เป็น6
6เป็น6
แต่ว่า1เป็น7
อ้าว
นะครับคราวนี้มีเฮเมื่อกี้มันออก43แล้วพี่น้องอย่าวิตกกังวลเด้43ถ้ามันออก47ล่ะเฮ็ดจังไดถ้ามันออก41เฮ็ดจังไดนะครับพิเศษเลย41
ค่ะ
ล่องลงมาก็คือ 47พิเศษเลยคือ61ล่องลงมาคือ67หลักเท่ากัน
ครับ ครับ
นะครับ6แทน9ได้แต่ว่า9ไม่มาเอา6ตัวเดียวอย่าเอา9นะครับ
ครับ
เนี่ย
เก้าว่าไทยครับ
ไปไหนครับ
9พักผ่อน
เก้าพักผ่อน
เก้าพักผ่อน
เก้านอนรอ
นอนแล้วจะมางวดใหม่9นั่นน่ะ
มาบ่อยแล้วต้องพักผ่อน
อุ้ยมันมาตั้งแต่79
ทำงานเยอะแล้ว
ใช่ไหมล่ะมา09มา95มา95
91อีก
มันมาตั้งหลายอย่างมาตั้งแต่ปีใหม่มาเก่ามาสีหาโตอุ้ยปีมังกรตอนนี้จังว่าดุแท้พี่น้องว่านะครับนอนก่อน
เขียนให้หน่อย
งวดนี้
งวดนี้นอนก่อนเก่า
เก้าล่าแล้ว
ผอมแล้วจอยแล้ว
พร้อมแล้ว
จอยแล้ว
ครับ6มาแทนนะครับ
6มา
4ทำไมถึงว่า4มาวันนั้นฝันเห็นงูสีทองมาขึ้นเกี้ยวอ่างน้ำมนต์ตรงนี้ตรงเดิม ก็เลยมั่นใจว่า งวดที่ต่อมาวันนั้นปู่ให้43เด้
ครับผม
มันก็ออก43วันนี้ถ้าว่า41ล่ะ ถ้ามันออก41ก็ งามดีบอน้องบาท
ครับผม
41
งามเลย
พี่น้องยังย่ำตกเก่าอยู่เด้อนี่
นี่
ย้ำตัวเดิมนะคะท่านผู้ชม
ครับซาซาเด้อปูสิให้เบิ่งซาซาทุกซองนี่ นี่ครับ
เอาลงนิดนึงครับปู
เดี๋ยว FC เพิ่นสิว่าทาย
เพิ่นบ่เห็นหน้าปูครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวปูสมุน
นี่ครับ
แต่ละช่องเด้อครับ
เอานี่ครับ บักลาเห็นว่าทั้งบน โอ้ นี่ครับลองเบิ่งเด้อ
เอานิดนึงอีกนิดนึงครับพอครับผมเอาเบรกครับนิดนึง
เบรกเนาะ
ครับเบรกไปก่อนครับ
stop
4161
นับหนึ่งนับสองนับสามไปแล้ว
อ้าว
หมดเวลา
1
2 3โอเค
กล้องนี้มาในปู
ตาเพิ่นแคปทันดู
1 2 3
แชะ
แชะนะครับ
แชะ
โอเค
โอเค
เดี๋ยวเพิ่นจะว่า
ถือว่าครับ
ให้ดู
ชัดเจนไหมครับ
แคปไม่ทันเลย
เจ สื่อหยังก็ได้ให้ไม่ซีนะครับ
วิ่งสี่ลูดสี่
ครับคำว่า4ของปู่เทพ41ก็คือ47
ครับ
แลนลูดไปเลย4ถ้าคนมัก ถ้ามันพลาด41นี่มันต้องออก4หยังแท้แต่ปูปากันว่า41กับ 47 นะครับถ้าแม่น6ต้องเป็น61กับ67เท่านั้น
ครับผม
แค่นี้เอง
แต่ถ้า
หลักยืนสี่
ยื่น4ไปเลย
จะเอาเม็ดเดียว
ครับ
ก็คือ
ปู่บอก 1กับ7ตัวเดียวกัน
41แม่นบ่ค่ะปู
แมน
สำหรับผู้เพิ่นว่าโอ้มี5 บาท
กะซื้อ 41แมน
เท่านั้นเนาะค่ะ
ล่างไม่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับนำ
บาทนี่
เพราะว่าสถิติของปูนี่มีแต่ตรงๆเลย
ไม่ต้องกลับพี่น้องถ้าแม่นกลับ ถ้าแม่นซื้อ41แล้วมาซื้อ14อีกมันเสียเงินหลายเด้ ถ้าแม่นปู่เพิ่นสิให้จังได๋ก็เข้า แม่นบ่ถ้าบ่ออกก็อย่าด่าปู่เทพได้ว่าปุ้ยออก4ออก14ปู่เอ้ยก็อยากโดดน้ำตายว่าซั่น แม่นบ่
ครับ
เออ
สถิติที่ผ่านมานี่บ่ได้กลับเลยบ่ครับ
แม่นบ่กลับเลยบ่กลับเลย
ที่เข้ามา มีแต่เข้าตรงๆเนาะครับเนาะ
บงตรงเลยบ่กลับ
เอา ก็เลย
นะครับบ่กลับ
ครับ
ฝันว่าทักษิณเขามาหาเด้
ฝัน
อดีตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยเฮา
ค่ะ
มาหาผม บอกว่า หำบอกเป็นภาษาเหนือนะครับ เฮาอยากไหว้มังกรโต ครับผมก็ซี่นั่นเด้ป๋าผมว่านั่นเด้ป๋า
ค่ะ
ผมก็เลยสะยุงตื่นแต่บ้านเลขที่ผม28เด้ เลขทักษิณนั่งรถกับเฮือนกัน14มันอันแล้วป้าเนียนบ่ขายแล้ว ผมให้ก่อนที่ อดีตท่านนายก สิออกจากเรือนจำเด้ ก่อนสิขี่รถไปบ้านเพิ่นเด้
ค่ะ
ทะเบียนรถ114บ่หรือ141บ่มีขายแล้วพี่น้อง
อ๋อไปตรง
อืม
กับทะเบียนรถ
ยังดีปู่เทพปล่อยก่อนล่วงหน้าตั้ง5มื้อ งวดก่อน
ค่ะ
ค่ะ
คันจังซันบรรดาคณะ FC ผู้ที่แอดไลน์ปู่เทพซื้อบ่ได้แท้ตอนนี้เบิดหาหม่องใดก็บ่มี ถ้าออกแท้นะบางคนพี่น้อง YouTube พี่ๆตกข่าว นะครับตกข่าวเลยว่า ท่านนายกเราอายุกี่ปี74ปีอีก47ผมกั้นหน้ากั้นหลังไว้เบิดเลย
อืม
นะครับ
ค่ะ
ผมปล่อยก่อนหน้านั้นอีกนะ
ค่ะ
หลายๆช่องเห็นผมเป็นพยานหมดเด้ผมบ่ได้เอาเลขนายกมาออกได้แต่ว่าผมฝันถึงนายกมาหาผม
เลขตรงกัน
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 และก็ซึ่งตรงกับเลขมังกรผมด้วย
ค่ะ
ผมก็เลยนำบักไงดี ครับ หากแม่นบุญกุศลตรงนี้มันเกิดเนาะอ้ายพอง
ครับผม
ครับมนตการพารวย
ค่ะ
ครับเจ๊ตังคนผู้ไทย
ค่ะ
นะครับปัญหามันเข่าก็ไว้ฝากไว้เป็นการบ้านในเด้อ ผ่านหาสำนักปู่เทพนี่อาจจะเกื้อกูลพี่น้อง อาจสิได้ค่าพริกผงชูรสน้ำปลาได้ค่าห้องได้เพิ่มเพิ่นให้ลูกนะ ได้ข้าวสารกินพัฒนาบุญกุศลเฮามีต่อกันนะครับ อย่าซื้อหยังหลายพ่อได้มีเงินส่งให้แม่อยู่เฮือนพ่อได้มีเงินส่งให้พ่ออยู่บ้าน ที่เฮาไปเสี่ยงดวงอยู่กรุงเทพบางเทื่อมันลำบากเด้ครับ บางเทื่อคุณตาคุณยายอยู่เฮือนนะครับ ลูกเต้าเหล่าหลานหากินบ่มุมปากเด้รอแต่เงินลูกหลานมันก็อาจสิบ่เพียงพอ หากแม่นปู่เทพได้ช่วยเหลือหมู่ท่านได้นะครับ ก็ขอให้เลข 4147 6167 ที่ผมได้ประกาศบอกพี่น้อง ตั้งแต่เป็นอาทิตย์ตั้งแต่ต้นงวดมาก็ขอให้เทพาอารักษ์เหล่าพญานาคทั้งหลายเหล่านาคาทั้งหลายที่อยู่ในลุ่มน้ำโขงดึง 4147 ดึง 6167 ไปให้ปู่เทพนำแน่ เพื่อสิได้ซอยพี่น้องปลดหนี้ปลดสินนะครับ ขอบคุณพี่ๆ YouTube ขอบคุณน้องนุ่ง ขอบคุณไอ้ไส้นะครับ ขอบคุณ FC ที่ท่านทุกท่านที่โอสมภาษานะครับเบิ่งแนวทางของปู่เทพ หากแม่นรักศรัทธาในตัวพี่ในตัวน้อง ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดคลิปก็ให้ฮักปู่เทพนำเด้ออย่าทิ่มอย่าปาปู่เทพโอสมภาษาเบิ่งคลิปให้มันจบนะครับ อนุโมทนาบุญกับผู้ที่นะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พี่ๆเพิ่นทุกท่านน้องๆเพิ่นทุกคนครับ
ครับผมสาธ
สาธ
สาธุ
ุสาธ
ุ
สาธุ
ุ